ได้หยังกินแลงมื้อนี้
ได้ของดีอยู่
เอ้ย ได้เลขก็บ่ถืก
นี่ข้าวเหนียว
เออ แต่แซ่บตัวนะ ไปเลย กินมึง 12 ล้านนี่ เป็นหยังคือบ่ถืกใจเลข โอ้ แซ่บตัว เอาอีกหน่อยวะ
กินโลด ข้อยอิ่มแล้ว
12 ล้าน แซ่บอยู่ 30 ล้านเดียว
กินมันอิ่ม ต้มยำอย่างดีเด้นี่ ใส่อันตะไคร้ใบมะกรูด อย่างดี มะนาว ส้มหรือยัง คันบ่ทันส้มปาดมะนาวใส่อีก
ได้
ส้มแล้วบ่
แซ่บอยู่